สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกันอีกแล้วครับกับผมเอ็มอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินคอนโดคฤหาสน์ทั่วไทยนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูทรัพย์ น่าสนใจอีกหนึ่งแปลงนะฮะพิกัดอยู่ที่บ้านลาดชุมพลอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ นะครับเป็นที่ดินขนาดย่อมๆสิบห้าไร่ นะครับ ไร่ละหนึ่งไร่ละ สองแสน บาทนะครับสิบห้าไร่ไร่ละ สองแสน บาทนะครับพิกัดบ้านลาดชุมพล นะฮะ เป็นพื้นที่ที่ เดิมๆเนี่ยเดิมทีเนี่ยเจ้าของเขาก็ เลี้ยงฟาร์มหมูไว้นะฮะมีบ่อน้ำมีสระน้ำทำระบบ อี เอ็ม นะฮะเพราะเกี่ยวกับ การทำฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงหมูนะครับก็ต้องมีความสะอาดความนะฮะเรียบร้อยนะฮะเป็นพื้นที่ จะแบ่งเป็นหลายส่วนนะฮะจะแบ่งเป็นผสมผสานนะฮะมีฟาร์มหมูที่เหลือก็จะมีเป็นที่นานะฮะไว้สำหรับปลูกข้าวนะครับแล้วก็มีสวนมะขามหวานด้วยนะฮะซึ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะฮะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว นะครับ ที่ดินอยู่ ไม่ไกลจากชุมชนมากนะฮะอยู่ไม่ไกลจากชุมชนมากนะฮะฟาร์มหมูเดิมเนี่ยก็ขนาดอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะฮะเป็นสามารถต่อยอดธุรกิจได้เลยนะฮะสำหรับเจ้าของใหม่ท่านที่สนใจอยากจะทำมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองก็สามารถลงทุนต่อได้เลยนะฮะมีโครงสร้างมีโรงเรือนให้เรียบร้อยแล้วน้ำไฟสะดวกนะครับ นะตอนนี้ก็ ไม่ได้ดำเนินกิจการต่อแล้วนะฮะเนื่องจากโควิดด้วยนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยมีเหตุจำเป็นที่จะต้องขายนะครับ นะก็จะมีบ่อน้ำนะฮะบ่อพักน้ำ นะครับน้ำไฟสะดวกครับตรงนี้เรามาเดินดูรอบๆนะฮะก็จะมี บรรยากาศนี้นะวิวภูเขานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนมะขามหวานนะฮะตรงนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะฮะเดินมาเรื่อยๆนะฮะรั้วล้อมรอบรั้วรอบขอบชิดนะฮะวิวภูเขาท่านที่กำลังหา ที่ที่จะมาเป็นแบบพักผ่อนนะฮะพักเกษียณนะฮะ ใช้ชีวิตแบบสงบบ้านปลายเนาะวิวภูเขาธรรมชาติเช้าเช้าอากาศดีนะฮะเช้าเช้าอากาศดีนะครับนี่ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับ พิกัดบ้านลาดชุมพลตำบลจอทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะฮะเนื้อที่สิบห้าไร่นะตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางสวนมะขามหวานและมีพันธุ์สีทองพันธุ์สีชมพูนะครับพันธุ์สีภักดีนะครับก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับนี่ก็จะดูตรงกลางของสวนนะครับ ฤดูกาลนี้ก็เพิ่งจะเก็บเกี่ยวไปนะฮะวิวภูเขานะฮะแน่นอนเลยใครที่มองหาบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะฮะเช้าเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับไม่ไกลจากแหล่งชุมชนมากนะฮะอยู่ติดกับอำเภอภักดีชุมพลนะฮะมีร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะฮะ ซี เจ นะฮะที่ตลาดนะครับก็เดินทางสะดวกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ บ่อน้ำนะครับแล้วก็จะมีที่นาด้วยนะฮะ ครับผมน้ำไฟพร้อมทุกอย่างนะครับเลี้ยงปลาได้นะฮะท่านที่เหมาะสำหรับท่านที่ ถ้าเป็นเกษตรผสมผสานนะมีเลี้ยงปลา มีเลี้ยงหมูนะฮะมีทั้งสวนมะขามไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับเจ้าของมีให้ทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นสวนมะขามบ่อปลาฟาร์มหมูโรงเรือนนะครับต่อยอดได้เลยนะฮะปรับปรุงอีกหน่อยหรือทำเถียงนาบ้านพักตากอากาศนะครับเป็นที่ที่ที่ ค่อนข้างจะส่วนตัวนะฮะพื้นที่สิบห้าไร่นี้ผมว่าก็ ระดับหนึ่งนะฮะมีความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งนะครับล้อมรอบรั้วรอบขอบชิดนะครับนะ ตรงนี้ก็จะมีสามารถทำปลูกได้เลยนะฮะทำเป็นปลูกผักโรงเรือนปลูกผักออร์แกนิกได้นะครับนี่จะเป็นตรงกลางๆบ้านแล้วนะครับ ลงทุนที่ดินน่าลงทุนนะครับต่อยอดได้เลยนะฮะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะฮะอยู่ที่ว่าท่านเจ้าของใหม่เนี่ยจะ create หรือจะมีโปรเจกต์แบบไหนนะฮะอยู่หลังท้ายๆหมู่บ้านนะครับนะ สองฝั่งรอบๆด้วยภูเขานะฮะล้อมรอบด้วยภูเขาที่ดินขนาด นะสิบห้าไร่นะฮะขายไร่ละ สองแสน นะครับ สองแสน เอกสารสิทธิ์ก็ขอท่านที่พร้อมรับเงื่อนไขนะฮะพปทห้านะครับ นะทำเลดีนะครับลงทุนต่อได้เลยต่อยอดได้เลยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับ เจ้าของมีเหตุจำเป็นที่ต้องขายนะครับเนื่องจากจะต้องย้าย ที่อยู่อาศัยนะครับนะย้ายที่อยู่อาศัยนะฮะมีรวมรอบขอบชิดนะฮะนี่ต้นมะขามหวานนะครับ ท่านที่กำลังมองหานะครับตรงนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะไม่ไกลจากแหล่งชุมชนมากสะดวกสบายนะฮะทุกอย่างนะฮะท่านที่พร้อมสนใจติดต่อมาได้เลยนะสิบห้าไร่ไร่ละ สองแสน ต่อรองหน้างานได้เลยนะครับเป็นที่ดิน ผมว่าเหมาะนะเหมาะเหมาะเหมาะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยปรับนิดแต่งหน่อยผมว่าพร้อมอยู่เลยนะฮะ นะ ท่านที่กำลังมองหาอยู่สนใจอยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับโอเคบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ฮะนะสิบห้าไร่ละ สองแสน สวนมะขามหวานบ่อปลาฟาร์มหมูโรงเรือนสำหรับหมูสำหรับเลี้ยงหมูและมีที่สำหรับปลูกข้าวนะครับด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับท่านที่สนใจติดต่อมาได้เลยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ